นี่ก็คือห้านห้านอย่างจับหาดอย่างงู ลืมละขนาดยาวขนาดยาวเนาะโอ้ไกลน้ำเที่ยวเกิดลืมฮดสื่อฮะไกลน้ำเที่ยวอหอากดะเนาะแต่ตอนนี้ตู้ปะ๊บลมีแล้วตอนนี้ยตู้หายมัดน้ำน้ำสัตว์เอาไปเมื่อไหรเนาะ จ้าม้ามังตูบนี่เนาะเจ้าม้าออกไปลบุมาออกไปกับน้ำกั้สัตว์เอาไปดีนะเงินขยังไงอ๋แต่ตอนมั่งมั่งไปดุดหรือยังวะ เราียบนำี่แล้วอันอีกบดหนึ่งเดี๋ยวอีกบดที่เห็นเท่าไครบกับเสาวในนะคนนั้นจังหักอ่ะผมขีดง้าเมาก เห็นงามป่ะเห็ดเป็นลูกงามๆเอาไปเห็ดก้อนเห็ดอันกระถางดอกไม้เน้อขัดหน่อผมมีอยัง,ยงให้เบิ้งมีแต่เท่านี้แหละนี่พี่น้องมันไปมาแล้วช่วงโควิดเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนหน้าสิพุ่น่ะช่วงปีใหม่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองหมดแล้วเนาะเข้าหน้าสิมาเห็ดมันเป็นสถานที่ท้องที่หอเป็นหาดเป็นน้ำไหลอย,อยู่นี่ทตามคนกับแยก ิ่งน้ำไหลเนาะฝึกฝ่อนนามไหลก่อน นองท่านผู้สมอันนี้ก็สิเป็นบ่อนน้ำไหลนาะจุดน้ำไหลเนาะโอ้มะแกกันมานั่งตั้งแคมปิ้งยามแรงค่กเลยนี่โอ้ไปตั้งอยู่ใจกลางใจกลางน้ำไหลน,นั่งปีนป่าหอนกินจำเจียวบรรยากาศ ลักล้านวิวลักล้านลเลยบรรยากาศดีน,น้ำเบิดเนาะน้ำน้ำไหลน้ำตกสิสูมีเบิร์ดเยอ โอเคผมมีอย okay, ่างไรเนาพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนำกับโควิดนำาเพิ่นก็นเลยปิดแต่ปีไม่ในหน้าสิมีหน้าสิเกิดขึ้นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นนนเนาะ